มองจากมุมนี้คือมันเสียวสุดๆ คือการใช้ลิฟต์บันไดนะคะ
สุด
มันจะมีทั้งขึ้นและลงรอบนี้นะคะ
ลอง
ก็จะเป็นรอบของการลงลิฟต์โดยชั้นที่หญิงอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นชั้นของ ground เป็นพื้นปกติ จะลงไปเป็นชั้นใต้ดินเราจะนั่งรถไฟใต้ดินนะคะ
เพื่อ
ตอนนี้นะคลิปเนี่ยหญิงอยู่ที่เซี่ยงไฮ้คือจากจุดที่หญิงมองลงไปอะคือมันสูงมากทุกคนแล้วด้วยความที่แบบเราเอาหน้าออกเราก็จะเห็นแบบว่า
ค่ะ
ความสูงนี่คือแบบ feel เหมือนเล่นแบบว่าเครื่องเล่นในสวนสนุกอะไรอย่างนี้เลยกลัวความสูงนะคะ
ใครที่
แนะนำให้เอาหลังลงนะคะ จะได้แบบว่าไม่ต้องเห็นมุมนี้เวลาขึ้นนะคะ
ส่วน
ก็แนะนำให้เอาหน้าขึ้นค่ะ เราจะได้แบบว่ามองเห็นมันแบบใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเห็นไหมคะว่ามันจะดูแบบไม่น่ากลัวเท่ากับขาลงที่รถไฟฟ้าใต้ดินที่เซี่ยงไฮ้นะคะ
เห็น ที่
คือใจดีมากมันจะมีบางสถานีบางจุดอะค่ะที่แบบว่าลิฟต์มันจะไม่เชื่อมต่อกันต้องเดินข้ามถนนข้ามตึกอะไรแบบนี้คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินมาส่งเราเลยนะคะ
มาก กัน
จะสื่อสารกันยากหน่อยไม่ค่อยเข้าใจ
ถึงค่ะ
แต่ก็ใดๆคือเจ้าหน้าที่คือแบบ น่ารักมากเลยค่ะประทับใจ ก็ใครที่นั่งวีลแชร์หรือว่าลากกระเป๋าหรือว่ามีเด็กน้อยไปด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะ